อ่ะนะครับ มาพบกันกับคลิปที่สองนะฮะ คลิปแรกก็ได้ลงในเรื่องของเอกสารพอยต์บรรยายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับขั้นของ โควิดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็หลายๆท่านก็ได้ดูจาก YouTube ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือเหตุผลที่ลงใน YouTube เนื่องจากว่าเวลาท่านที่จะนำไปนำเสนอกับผู้บริหารเวลาท่านที่จะนำจะนำไปเสนอให้กับ พี่น้องคนท้องถิ่นที่อยู่ในสังกัดของท่านมันก็จะได้ง่ายก็คือสามารถที่จะดูได้เลยนะครับฉะนั้นแล้วก็เลย เลือกลงใน YouTube แล้วกันนะครับเดี๋ยวตัวนี้เช่นกันนะครับเดี๋ยวตัวนี้เช่นกันเดี๋ยวก็จะเลือกลง ไปแปะไว้ที่ YouTube เช่นกันนะครับเพราะว่าต้องการที่จะให้ท่านได้เห็นถึงลำดับขั้นตอนนะส่วนไฟล์เดี๋ยวจะไปแปะไว้ที่กลุ่มไหนเดี๋ยวก็ไปว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันครับเพราะว่าไอตัวไฟล์เนี่ยที่เป็นไฟล์ Word หรือไฟล์ พี ดี เอฟ ที่จะลงไปเนี่ยมันลงอยู่หน้า Facebook นะมันมันลงแปะไฟล์เป็นไฟล์ Word ไม่ได้นะต้องไปแปะไว้ที่ที่กลุ่มเดี๋ยวค่อยไปว่านะช่วงท้ายๆนะว่าผมแปะไว้ที่กลุ่มไหนเนาะ โอเคนะครับฉะนั้นแล้ว ตัวเอกสารในเรื่องของการดำเนินการพอยต์บรรยายก็ก็บรรยายไปในคลิปหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วคลิปที่หนึ่งนะฮะ นะครับ หลายๆท่านที่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูนะแต่ผมเชื่อว่า ท่านคงดูไปแล้วแหละนะฮะเพราะว่าณตอนนี้ทางจังหวัดเองก็เริ่มทยอยส่งเอกสารนะทยอยส่งเอกสารมาที่อำเภอแล้วก็จะผ่านมาที่ท้องถิ่นแล้วนะครับนะอย่างของจังหวัดสระแก้วเองนะจังหวัดสระแก้วเองตอนนี้ก็คือมาอยู่ที่ท้องถิ่นอำเภอแล้วอยู่ที่อำเภอแล้วนายอำเภอรอลงนามก็คาดว่าน่าจะถึงวันพรุ่งนี้มะรืนนี้นะ ฉะนั้นเมื่อมาถึงวันพรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ยผมก็จำเป็นที่จะต้องไลฟ์นะจำเป็นที่จะต้องไลฟ์สำหรับคลิปที่สองเนี้ยเนื่องจากว่าให้เห็นถึงลำดับขั้นตอนการทำงานนะคือผมไม่ได้ ไม่ได้ต้องการที่จะเก็บไว้ไฟล์เก็บไว้อะไรเพียงแต่ว่าช่วงที่ผมยังไม่ได้ลงไฟล์นะเพราะผมอยู่ในระหว่างขั้นตอนในการปรับปรุงไฟล์งานนะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จหรอก นะครับยังมีขั้นตอนในเรื่องของการตกเบิกแต่ผมยังไม่ได้ทำเนื่องจากว่ามันมันเป็นขั้นตอนเร่งด่วนที่จะให้ทางพี่น้องท้องถิ่นเนี่ยนำไปใช้นำไฟล์ไปใช้ก่อนนะ อ่ะฉะนั้นแล้วในคลิปที่สองเนี่ยเราจะพูดถึงลำดับขั้นตอนนะเราจะพูดถึงลำดับขั้นตอนที่เรานำนำไปเบิกนะฉะนั้นแล้วไอ้คลิปแรกกับคลิปที่สองเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันโดยธรรมชาติของมันนะนะครับคลิปแรกก็เป็นเรื่องของการเบิกจ่ายอ่าเป็นไอ้ไม่ใช่คลิปแรกจะเป็นเรื่องของการอ่าเป็น point บรรยายนะเป็นเรื่องของบริบทโดยทั่วไปนะโดยรวมของของอ่าหนังสือวเจ็ดห้าหนึ่งที่ว่านะแต่สำหรับของ อ่าคลิปที่สองตัวนี้เป็นคลิปของผู้ปฏิบัติงานเลยนั่นก็คือลำดับขั้นตอนในเรื่องของการทำงานนะครับอ่าเป็นไฟล์ล่าสุดที่อ่าดำเนินการ แล้วนะไปดูกันนะครับ อ่ะ อันนี้คือเป็นลำดับขั้นตอนครับเป็นลำดับขั้นตอนที่เราจะต้องดำเนินการหลังจากที่หนังสือนะฮะหนังสือที่วเจ็ดห้าหนึ่งเนี่ยมันผ่านนะผ่านไปที่จังหวัดเสร็จแล้วมันก็จะกลับมาที่อำเภอแล้วก็มาที่ท้องถิ่นของเรานะฉะนั้นแล้วเราก็ตั้งรับนะในเรื่องของการดำเนินการลำดับขั้นตอนการดำเนินการขั้นโควิดของท้องถิ่นนะครับ step ที่หนึ่งอันดับแรกนะให้ท่านไปอ่านหนังสือวเจ็ดห้าหนึ่งก่อนว่าเขาให้ทำอะไรนะไปดูก่อนนะ ไปดูก่อนว่าเขาให้ทำอะไรถ้าท่านดูแล้วโอเคท่านเข้าใจแล้วท่านก็ จะมองภาพออกนะโดย step โดยรวมของมันนะฉะนั้นแล้วผมย้ำเน้นย้ำไปก่อนว่าให้ไปดูหนังสือที่วเจ็ดห้าหนึ่งก่อนว่าเขาให้ทำอะไรนะ นะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเมื่อหนังสือมาถึงเนี่ยนะหนังสือมาถึงเนี่ยนะให้งานการเจ้าหน้าที่หรือสำนักปลัดนะทำหนังสือนะแจ้งส่วนราชการนะแจ้งส่วนราชการนะเราจะเก็บหนังสือไว้คนเดียวนะเราอย่าประสานด้วยวาจาเราอย่าประสานด้วยโทรศัพท์เดี๋ยวมันจะมีปัญหาในคราวหลังนะครับอย่าลืมว่าโควิดในรอบนี้นะมันมีคนทั้งได้และคนทั้งไม่ได้ฉะนั้นแล้วนะ นะผมแนะนำให้ท่านทำเป็นหลักฐานทั้งหมดนะ แนะนำให้ท่านทำเป็นหลักฐานทั้งหมดโดยนะใน step แรกเนี่ยท่าน หนังสือมาถึงเนี่ยกองคลังกองช่างเนี่ยเขาไม่รู้หรอกกองสาธารณสุขเขาไม่รู้หรอกนะฮะก็คือท่านต้องทำหนังสือเพื่อที่จะให้เขาตรวจสอบนะทำหนังสือไปเลยครับทำหนังสือให้เขาตรวจสอบและจะส่งรายชื่อผู้ที่สมควรนะได้รับการพิจารณาเพราะว่าอย่าลืมว่าเราเอามาแล้วเนี่ยนะเขาจะต้องส่งผ่านผู้ผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นนะส่งตามผู้บังคับบัญชาลำดับชั้นนะไปถึง ไป ไปในแบบหมายเลขคี่นะหนึ่งสามห้าเจ็ดนะฉะนั้นแล้วตัวนี้เนี่ยเราจะต้องแจ้งเขาว่ามันเป็นที่ไปที่มาอย่างไรนะอย่าลืมว่าถ้าคนที่ไม่ได้จับงานบุคคลเนี่ยตัวตัวเขาเองเนี่ยเขาอาจจะมองภาพไม่ออกฉะนั้นแล้วทำหนังสือครับป้องกันตัวเองดีที่สุดนะ ทำหนังสือให้เขาตรวจสอบและส่งรายชื่อที่คนที่อยู่ในสังกัดของเขาเนี่ยนะครับนะฮะ ให้เขาตรวจสอบนะส่ง ผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นนะครับสำหรับต้นเรื่องและก็เรื่องเดิมข้อเท็จจริงนะ ท่านก็ พิมพ์นะเอาเอกสารรายละเอียดตามวเจ็ดห้าหนึ่งนั่นแหละครับลงไปนะแต่จริงๆแล้วไฟล์ตัวนี้ก็ท่านก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นไฟล์ที่สมบูรณ์แล้วนะท่านก็สามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะนะ นะครับฉะนั้นแล้วคือท่านก็ต้อง ทำรายละเอียดนะเพื่อที่จะป้องกันตัวเองนะนะครับแล้วก็ท่านก็จะอาจจะลงไปในบันทึกเลยก็ได้ครับว่าจะให้เขาส่งภายในวันไหนเพื่อที่เราจะได้ดำเนินการนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ระบุวันเวลาไว้ให้เขาส่งวันไหนเดี๋ยวเขาก็จะ เออระเหินลอยชายนะครับนะไม่รู้ว่ามันจะเสร็จตอนไหนเราก็บอกไปเลยว่าขอให้ส่งภายในวันที่สามสิบเมษายนนะหรือวันที่สิบห้าพฤษภานะก็ว่ากันไปนะเพราะเขาก็ต้องไปเตรียมเอกสารเหมือนกันนะเขาก็ต้องไปเตรียมเอกสารแต่ไม่ต้องเร่งรีบนะฮะไม่ต้องเร่งรีบจนเกินไปนะครับ นะไม่ต้องเร่งรีบจนเกินไป ฉะนั้นแล้วไอ้ความหมายในการที่จะบอกว่าให้เขาส่งภายในวันที่วันนั้นวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตัวเราเองนะเราจะต้องไปดำเนินการต่อนะฉะนั้นแล้ว เมื่อถ้าเกิดว่าเขาไม่ส่งภายในระยะเวลาเนี่ยเราก็สามารถดำเนินการต่อไปได้นะครับฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเขายังไม่ได้ส่งแล้วเราไม่ได้ระบุวันเวลาว่าจะให้เขาส่งวันไหนเนี่ยสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเอาฉันยังไม่ได้ส่งทำไมนำไปพิจารณาก่อนมันจะมีปัญหากันแน่นอนในอนาคตนะครับ ฉะนั้นแล้วก็เห็นควรนะส่วนตัวผมก็เห็นควรว่าควรที่จะลงว่าเรา มีเรื่องของโควิดมาเนี่ยให้ท่านรวบรวมเอกสารรายละเอียดนะแต่ต้องให้เขาเวลาเขาหน่อยนะต้องให้เวลาเขาหน่อยนะเพราะมันองค์ประกอบหลายอย่างไหนจะต้องหาคำสั่งไหนจะต้องหาเอกสารไหนต้องหาหลักฐาน รวบรวมหลายสิ่งหลายอย่างฉะนั้นก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยอาจจะเป็นภายในสามสิบเมษาหรืออาจจะเป็นภายในสิบห้าพฤษภาก็ว่ากันไปนะนะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็รอนะเรารอเรารอจนกว่านะทางกองต่างๆเนี่ยที่เขาได้รับหนังสือของเราแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งนะเขาก็จะส่งรายชื่อผู้ที่ปฏิบัติงานด้านโควิดเนี่ยพร้อมกับเอกสารรายละเอียดนะ เอกสารรายละเอียดส่งผู้บังคับบัญชานะส่งผู้บังคับบัญชาตามระดับชั้นของเขานะครับเขาก็จะอ้างถึงหนังสืออ่า เขาจะอ้างถึงหนังสือก็คือบันทึกที่เราเสนอเข้าไปนี่แหละนะครับนะฉะนั้นแล้วคือ พอเราส่งไปเป็นหนังสือทางราชการเขาก็จะอ้างถึงหนังสือของเรานะอ้างกลับมาตามหนังสือนั้นที่เราให้เขาส่งนะครับเราก็ส่ง นะในส่วนของตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นส่วนของโรงเรียนนะถ้าเป็นของคุณครูโรงเรียนก็ส่งโดยในนามของสถานศึกษานั่นก็คือผอ.โรงเรียนคนส่งมาตามผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นเหมือนกันนะครับ นะส่งลงอ่าส่งรายละเอียดเข้ามานะครับเมื่อส่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่าลืมว่านะครับสิ่งที่เขาจะต้องแนบนะมันจะประกอบไปด้วยคนอยู่สี่กลุ่มนะหนึ่งก็คือข้าราชการนะข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นนะสองก็คือลูกจ้างประจำนะสามก็คือพนักงานจ้างและก็สี่นะคนกลุ่มสุดท้ายกลุ่มสี่ก็คือกลุ่มของครูนะครับฉะนั้นแล้วบัญชีรายชื่อเนี่ยเขามีคนกี่กลุ่มที่เขาจะส่งมามันก็จะประกอบไปด้วยเอกสารหมายเลขที่นั่นคือเอกสารหมายเลขหนึ่งนะเอกสารหมายเลข สามนะครับเอกสารหมายเลขห้าแล้วก็เอกสารหมายเลขเจ็ดนะครับตัวนี้คือเอกสารหนึ่งสามห้าเจ็ดเป็นเลขคี่ที่ผมบรรยายใน YouTube ไปแล้วนะเป็น point บรรยายนะตอนนั้นนะฮะนะเขาก็จัดส่งออกมาอยู่แล้วแต่ว่าส่วนราชการนั้นๆเนี่ยเขามีบุคลากรประเภทใดนะเขามีบุคลากรประเภทใดนะที่ได้รับการพิจารณาสมควรได้รับการพิจารณามีเอกสารหลักฐานนะครับนะส่วนในเรื่องของเอกสารเรื่องวิธีการกรอกเนี่ยผมไม่ลงรายละเอียดแล้วกันเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับให้ท่านไปดูวิธีการกรอกจากหนังสือวเจ็ดห้าหนึ่งแล้วกันนะ ให้ท่านไปดูเอกสารรายละเอียดการกรอกจากหนังสือวเจ็ดห้าหนึ่งนะลงวันที่เก้าเมษายนนะปีหกสี่เมื่อสักครู่เนี่ยก่อนสงกรานต์นะครับ นะ นะฉะนั้นแล้วเอกสารนะที่ส่วนราชการก็จะส่งมาเขาก็จะส่งเอกสารพร้อมบันทึกเนี่ยตามให้ผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นนะครับอ่าเอกสารหนึ่งสามห้าเจ็ดนะหนึ่งก็คือเอกสารของการปฏิบัติงานด้านโควิดของข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นสองก็คืออ่าสามก็คือของลูกจ้างประจำนะห้าก็คือของพนักงานจ้าง แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเจ็ดเนี่ยเป็นของพนักงานครูตัวที่ผมวงกลมสีแดงๆไว้นะที่ทำเป็นสีแดงๆไว้ตัวเนี้ยนะครับและเอกสารอยู่ด้านขวามือนะครับ ฉะนั้นหลังจากที่เขา ลงรายละเอียดในเรื่องของหน้าที่ลักษณะการปฏิบัติงานเริ่มต้นสิ้นสุดเมื่อใดไอ้ตัวเริ่มต้นสิ้นสุดตัวนี้มันจะเป็นองค์ประกอบที่คณะกรรมการพิจารณาเลื่อนขั้นเนี่ย เขาจะนำไปพิจารณาว่าสมควรที่จะได้รับเลื่อนนะอยู่ในช่วงไหนอย่างไรนะต้องลงให้ดีๆนะครับ ฉะนั้นแล้วเมื่อส่งผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นนะครับองค์ประกอบที่ นะฮะ จะต้องเสนอผ่านมาก็จะมีผู้บังคับบัญชานะจะต้องลงนามครับนะจะต้องลงนามก็จะประกอบไปด้วยในระดับของผู้อำนวยการกองนะในระดับของรองปลัดถ้ามีแล้วก็คนสุดท้ายก็คือปลัดนะครับลงรับรองรายละเอียดเอกสารฉะนั้นกลุ่มคนเหล่านี้นะกลุ่มคนเหล่านี้นะถ้าเกิดว่าท่านไม่แน่ใจว่าเอกสารเขาครบหรือไม่อย่างไรผมแนะนำให้เขาให้ท่านคุยกันแล้วก็นำไปกับเพิ่มเติมในเรื่องของเอกสารได้เลยก่อนที่จะส่งไปหา ผู้บังคับบัญชาในชั้นต่อไปนะท่านวิสิตนะครับเนื่องจากว่าลายเซ็นของท่านมันจะเป็นประจักษ์หลักฐานในการรับรองเอกสารนะนะครับ นะฮะโดยเฉพาะผอ.กองกับปลัดคนสุดท้ายนะครับท่านจะต้องดูเอกสารนะท่านจะให้ไป ไปเพิ่มเติมเอกสารอย่างไรอันนั้นก็สุดแล้วแต่นะ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเอกสารมาถึง นะเอกสารมาถึงปุ๊บวันนี้งานการเจ้าหน้าที่เองเขาก็จะเชิญประชุมคณะกรรมการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนนะแต่ตัวนี้นะครับนะ การเชิญประชุมพิจารณานะมันจะ องค์ประกอบของคณะกรรมการเนี่ยองค์ประกอบของคณะกรรมการก็คือคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งในการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนในปีนั้นๆนั่นเองนะครับ ในปีนั้นๆนั่นเองนะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคณะกรรมการที่รับการพิจารณาเนี่ยถ้าเป็นของพนักงานจ้างมันก็อีกอีกจากคณะหนึ่งนะถ้าของครูก็อีกจากคณะหนึ่งนะของข้าราชการก็อีกจากคณะหนึ่งฉะนั้นแล้วตัวนี้ผมก็เลยทำรวมนะแต่ท่านต้องไปแยกเองแล้วกันว่าท่านจะเชิญประชุมคณะกรรมการไหนอย่างไรนะครับ นะครับ นะหรือท่านจะออกแบบอะไรอย่างไรก็สุดแล้วแต่นะคณะกรรมการแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านก็ควรที่มีหนังสือเชิญประชุมอย่างเป็นหลักฐานนะพิจารณากำหนดวันประชุมไปเลยนะ นะครับให้เป็นหลักฐานว่าได้มีการประชุมในเรื่องของเรื่องนี้จริงๆนะนะอาจจะลงนามโดยประธานเป็นคนเชิญประชุมหรือเลขาเป็นคน แจ้งให้ประธานลงนามวันกำหนดวันประชุมก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคืออย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะท่านก็ลงรายละเอียดให้มันชัดเจนเลยว่าเราจะประชุมกันวันไหนประชุมเวลาไหนนะครับและก็สถานที่ที่ใดอย่างไรนะครับนะแล้วก็ องค์ประกอบนะท่านก็จะออกแบบปรับปรุงอ่าก็ก็สุดแล้วแต่ท่านแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นนะสิ่งที่ต้องควรมีถ้าเกิดว่ามีการประชุมนะก็แนะนำให้ท่านจะต้องทำระเบียบวาระการประชุมให้ชัดเจนว่าแจ้งให้กับคณะกรรมการเขานะ แจ้งให้กับคณะกรรมการเขานะครับเพื่อเป็นหลักฐานเราส่งให้กับคณะกรรมการเขาได้พิจารณาก่อนในเบื้องต้นนะอย่าลืมว่าคณะกรรมการนะคณะกรรมการเลื่อนขั้นเงินเดือนเนี่ยโดยส่วนมากแล้วก็เป็นหัวหน้าส่วนราชการนะ หัวหน้าส่วนราชการฉะนั้นแล้วนะคนที่เขาส่งมานะก็คือส่วนราชการนั้นๆอาจจะมีคนของเขาอยู่ฉะนั้นแล้วก็ทำให้มันรอบคอบนะทำให้มันรอบคอบนะ ทำให้มันรอบคอบว่าเราจะพิจารณาอะไรโดยเฉพาะในวาระที่สี่นะครับพิจารณาเรื่องหลักเกณฑ์เงื่อนไขผู้ที่ได้รับขั้นพิเศษโควิดเนี่ยนะครับแล้วก็พิจารณาเอกสารหลักฐานผู้ปฏิบัติงานนะครับ นะเอกสารหลักฐานผู้ปฏิบัติงานนั่นก็คือนะเอกสารที่เขาส่งมานะมีอะไรบ้างมีคำสั่งไหมมีบันทึกไหม นะครับมีคำสั่งไหมมีบันทึกไหมและระยะเวลานะระยะเวลา นะระยะเวลาที่เขาปฏิบัติงานนะกี่เดือนนะกี่วันนะครับนะอยู่ในช่วงไหนนะอยู่ในช่วงการเลื่อนขั้นครั้งที่หนึ่งไหมอยู่ในช่วงการเลื่อนขั้นครั้งที่สองไหม นะครับรวมถึงการพิจารณาขั้นที่ได้นะก็คืออยู่ในขอบเขตในเรื่องของการได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือนหรือไม่อย่างไรนะดังที่วิดีโอชุดแรกที่ผมได้บรรยายไปแล้วนะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะทำเป็นรายชื่อผู้รับ ผู้เข้าประชุมนะเพื่อเป็นหลักฐานไว้ว่าเขาประชุมจริงนะทำเป็นหลักฐานไว้นะครับ เพราะผมเชื่อว่าในงานนี้นะหลังจากที่เราทำเสร็จหรือส่งไปที่จังหวัดนะจังหวัดต้องขอดูแน่ๆนะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเกิดวันดีคืนดีนะสตงอยากจะมาตรวจดูบ้างเนื่องจากว่ามันเป็นประเด็นร้อนสำหรับคนท้องถิ่นนะผมก็แนะนำให้ท่านทำเอกสารหลักฐานไว้นะท่านคิดแทนคณะกรรมการไม่ได้นะให้เป็นหลักฐานสำหรับใครที่ไม่ได้มา ก็ลงรายชื่อว่าไม่ได้มาไปเลยนะครับนะเสร็จแล้วเมื่อประชุมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะให้ความสำคัญในเรื่องของรายงานการประชุมนะครับ ให้ความสำคัญในเรื่องของการรายงานการประชุมนะแต่ที่แน่ๆนะในเรื่องของรายงานการประชุมผมแนะนำให้เลขานะชี้แจงรายละเอียดให้หมดนะ แนะนำนะโดยเฉพาะนักทรัพย์ที่เป็นเลขาเนี่ยหรือผู้ปฏิบัติงานด้านงานบุคคลของอปทเนี่ยฮะทำรายละเอียดให้รอบคอบนะป้องกันตัวเองนะ แล้วก็ไม่ต้องไปกลัวว่าเยอะมันจะพิมพ์เยอะนะเพราะว่าผม พิมพ์มาหมดแล้วนะในรายงานการประชุมเนี่ยพิมพ์มาหมดแล้วเยอะแยะมากมายตั้งสองสามหน้านะ ชี้แจงรายละเอียดไปให้หมดเลยนะครับว่า หลักเกณฑ์ในเรื่องของการเลื่อนนะสำหรับข้าราชการนี่เป็นอย่างไรสำหรับลูกจ้างประจำเป็นอย่างไรสำหรับพนักงานจ้างเป็นอย่างไรสำหรับพนักงานครูข้าราชการครูนี้เป็นอย่างไรโดยอ้างหลักเกณฑ์และระเบียบตามหนังสือฉบับใดก็คือไอ้วเจ็ดห้าหนึ่งตัวนั้นแหละครับนะไอ้วเจ็ดห้าหนึ่งนะท่านอ้างท่านท่านท่านชี้แนะชี้แจงรายละเอียดไปให้เขาครบเลยตามหนังสือฉบับนั้นนะฮะ เพื่อป้องกันคอรหาว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วเอ๊ะเลขาไม่เห็นชี้แจงให้รับทราบเลยนะแล้วตัวนี้คือเป็นองค์ประกอบที่จะเป็นเกราะป้องกันนะ เป็นเอกสารเป็นเกราะป้องกันให้กับเลขานุการเองว่าเราได้ชี้แจงให้กับคณะกรรมการทราบถึงรายละเอียดนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นคณะกรรมการประชุมพิจารณาพิจารณาอะไรแนะนำให้พิจารณาในเรื่องของเอกสารหนึ่งสามห้าเจ็ดเอกสารเลขคี่ดังที่กล่าวไปแล้วนะ พิจารณาว่าคนที่มีรายชื่อในเอกสารเนี่ยได้สองขั้นไปแล้วหรือยังนะหากได้แล้วก็คือไม่มีสิทธิ์ได้อีกนะนั้นแล้วคือต้องดูในวงเงินของที่จะเลื่อนด้วยนะและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือนะครับในขั้นตอนให้รัดกุมว่าลงไปเลยว่าคณะกรรมการรายใดเห็นด้วย คณะกรรมการรายใดไม่เห็นด้วยนะเพื่อ เสนอสุดท้ายก็คือให้นายกพิจารณานั่นเอง ฉะนั้นในรายงานการประชุมควรมีรายละเอียดประกอบไปด้วยเอกสารหนึ่งสามห้าหนึ่งว่าใครควรได้ ไม่ได้นะแล้วก็ไม่ได้เพราะอะไรนะได้เพราะอะไร นะครับฉะนั้นถ้าคนไม่ได้เนี่ยไม่ได้เพราะอะไรก็ต้องชี้แจงไปในรายละเอียดนะนะให้เขา อ่าให้ให้รัดกลุ่มว่าไม่ได้เพราะอะไรส่วนได้เนี่ยให้อยู่ในขอบข่ายนะส่วนได้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะพิจารณาได้ให้อยู่ในขอบข่ายนะขอบข่ายลักษณะงานการปฏิบัติประกอบไปด้วยการรักษา การป้องกันการเฝ้าระวังการควบคุมการส่งเสริมการฟื้นฟูนะ การรักษาโควิดการป้องกันโควิดการเฝ้าระวังโควิดการควบคุมโควิดการส่งเสริมโควิดนะการส่งเสริมและการฟื้นฟูผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะเห็นไหมฮะ นะครับอะไรก็แล้วแต่นะมีข้อหนึ่งนะก็คือพิจารณาไปเลยนะครับพิจารณาให้ขอบข่ายอยู่ในลักษณะงานเหล่านี้ที่จะได้นะครับ ข้อที่สองเมื่อพิจารณาแล้วคนที่ได้ควรจะได้เมษาหรือตุลาและรวมทั้งปีเกินสองขั้นหรือไม่นะครับแต่สำหรับข้อแรกไอ้หนึ่งสามห้าเจ็ดเนี่ยให้ท่านพิจารณารวมถึงเอกสารด้วยนะครับเอกสารที่เขามีมานะ เอกสารที่เขามีมาเนี่ยองค์ประกอบเนี่ยองค์ประกอบที่เอกสารเขามีนะมีอะไรบ้างที่ที่คณะกรรมการจะต้องถามกันนะ นะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นในข้อสามเนี่ยก็ให้อ่าให้สรุปนะเงินที่ได้ก่อนเลื่อนและหลังเลื่อนนะครับ อย่าลืมว่านะครับเงินที่ใช้เลื่อนเงินเดือนค่าจ้างค่าตอบแทนในครั้งนี้ เมื่อรวมกับงบบุคลากรที่จ้างจ่ายของปีหกสี่ในข้อบัญญัติแล้วต้องไม่เกินร้อยละสี่สิบตามมาตราสามสิบห้านะครับแต่ถ้าเกินคือมันผิดกฎหมาย เมื่อมันผิดกฎหมายมันจ่ายไม่ได้และก็ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ด้วยนะฉะนั้นแล้วตัวพรบงานบุคคลสี่สิบสองเนี่ยกำหนดในมาตราสามสิบห้าไว้ว่า กรณีการจ่ายงบบุคลากรนะนะจะต้องไม่ตั้งจ่ายเกินกว่าร้อยละสี่สิบนั่นเองนะฉะนั้นแล้วตัวนี้คือเรายังไม่รู้หรอกครับว่าแต่ละแห่งเนี่ย เทศบาลอบตอบจเนี่ยมันจะมีการเลื่อนเงินเดือนเลื่อนขั้นไปเท่าไหร่และใช้เงินไปเท่าไหร่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อเมื่อรวมเมื่อรวมกับปีหกสี่นะจะต้องไม่เกินร้อยละสี่สิบนั่นเองนะครับนะ เสร็จแล้วก็สรุปนะพร้อมกับลงผู้จดรายงานการประชุมนะย้ำนะในเรื่องของการประชุมคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้ง ในครั้งการพิจารณาเลื่อนในรอบนั้นคนละคนละครั้งกันนะคนละรอบคนละคนกันคนละคณะกันครับก็พิจารณาก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเมื่อท่านรายงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วประชุมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ท่านก็รายงานผลให้กับนายกทราบนะ นะท่านรายงานผลให้กับนายกทราบว่าท่านได้พิจารณานะครับ ท่านได้พิจารณาอย่างไรบ้างและที่สำคัญเมื่อรายงานผลให้กับนายกเนี่ยต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของประธานนะเป็นหน้าที่ของประธาน นะประธานรายงานเข้าไปหานายกให้นายกทราบนะเรื่องถึงมตินะรวมถึงเอกสารหลักฐานที่คณะกรรมการได้พิจารณานะครับนะเสร็จแล้วนะท่านประธานนะคนเดียวนะลงนามในเอกสารเลขคู่ประกอบไปด้วยเอกสารหมายเลขสองที่อยู่ด้านขวาบนนะครับนะเลขสองในของข้าราชการนะครับนะ เลขสี่นี่คือของลูกจ้างประจำนะครับนะ เลขหกนี่ของพนักงานจ้างนะครับแล้วก็เลขแปดอันสุดท้ายคือของครูนะนะครับเมื่อได้มติเป็นที่เรียบร้อยว่าใครจะได้ใคร ได้ช่วงไหนนะใครจะได้ใครได้ช่วงไหนนะครับ ประธานนะประธานคนเดียวก็จะลงนามนะ ประธานคนเดียว ก็จะลงนามนะรับรองเอกสารนะพร้อมถึง พร้อมถึงส่งให้กับนายกนะเสร็จแล้วนายกก็จะลงนามด้วยเช่นกันในกรณีที่อนุมัติรายชื่อที่ได้รับการพิจารณาเลื่อนกรณีพิเศษนะครับฉะนั้นในเรื่องของเอกสารตัวนี้นะนะในลำดับนี้ที่จะรายงานให้กับนายกนี่เอกสารที่เราจะส่งให้ก็คือเอกสารหนึ่งสามห้าเจ็ดยังไม่พอแต่ท่านประธานนะต้องลงเอกสารในเลขสารเลขคู่นั่นก็คือสองสี่หกแปดนะครับเอกสารมุมด้านขวานะครับ สองสี่หกแปดเป็นเลขคู่นะนะครับนะว่าใครควรได้ขั้นเท่าไหร่ในช่วงไหนอย่างไรโดยพิจารณาจากเอกสารเลขที่หนึ่งสามห้าเจ็ดนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับ นะก็ไปออกคำสั่งนะก็ไปออกคำสั่งนะหลังจากที่นายกเห็น เห็นด้วยนะเห็นด้วยก็นำไปออกคำสั่งนะ ออกคำสั่งนะโดยการ คำสั่งของของเราที่จะมีการแก้ไขเกิดขึ้นก็ประกอบไปด้วยสี่คำสั่งถ้าเกิดว่า บุคลากรที่อยู่ในสังกัดของท่านปฏิบัติงานด้านโควิดทั้งสี่ประเภทก็คือข้าราชการหรือพนักงานส่วนถิ่นประเภทที่หนึ่งนะครับ ลูกจ้างประจำประเภทที่สองแล้วก็พนักงานจ้างประเภทที่สามแล้วก็ สุดท้ายก็คือของครูนะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่ามีคนอยู่สี่กลุ่มที่ได้รับการพิจารณาท่านก็แยกคำสั่งออกมาเป็นสี่คำสั่งนะประกอบไปด้วยคำสั่งที่หนึ่งนะ คำสั่งที่หนึ่งก็เป็นของพนักงานส่วนตำบลหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับนะคำสั่งที่หนึ่งนะครับ เมื่อคำสั่งที่หนึ่งท่านออกคำสั่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอกสารรายละเอียดบัญชีแนบท้ายคำสั่งก็เป็นเอกสารเลขคู่นะครับนะส่วนวันที่มีผลนะส่วนวันที่มูลมีผลก็สุดแล้วแต่นะสุดแล้วแต่ที่ ที่ บุคลากรกลุ่มนั้นๆหรือคนเหล่านั้นเนี่ยได้รับการพิจารณาตั้งแต่เมื่อใดต้องแยกกันออกนะตั้งแต่หนึ่งเมษาไหมหรือต้องหนึ่งตุลาไหมต้องแยกกันออกนะต้องแยกกันให้ออกนะครับนะเสร็จแล้วท่านก็แนบเอกสารรายละเอียดนะ ท่านก็แนบเอกสารรายละเอียดนะครับนะเอกสารรายละเอียดก็คือเอกสารที่เราส่งมาให้กับนายกเห็นชอบเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเมื่อสักครู่นะครับนะ นะครับ นะก็คือเป็นเอกสารเลขคู่นั่นเองนะเป็นเอกสารเลขคู่นะแต่เป็นบัญชีแนบท้ายคำสั่งที่เราจะต้อง ลงให้กับนายกนะเป็นผู้ลงนามนะร่วมด้วยกับประธานคณะกรรมการเลื่อนเงินเดือนนั่นเองนี่คือคำสั่งตัวที่หนึ่งนะแต่วิธีการกรอกก็ให้ดูการกรอกจากหนังสือวเจ็ดห้าหนึ่งเช่นกันนะผมไม่ขอกล่าวในเรื่องของการกรอกตรงนี้นานเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะถ้าดูนานไปมันจะเสียเวลา นะคำสั่งที่สองก็จะเป็นของในส่วนของลูกจ้างประจำถ้าท่านมีและเช่นกันท่านก็แนบเอกสารนะครับเลขคู่หมายเลขสี่นะครับเพื่อเป็นแนบท้าย คำสั่งสำหรับลูกจ้างประจำนะ คำสั่งตัวที่สามก็เป็นคำสั่งของพนักงานจ้างนะคำสั่งของพนักงานจ้างนะครับที่มีหน้าที่นะเช่นกันนะก็แนบเอกสารหมายเลข หกนะครับเอกสารหมายเลขหกบัญชีแนบท้ายสำหรับของพนักงานจ้างนะครับ และคำสั่งอีกอันหนึ่งก็เป็นคำสั่งของนะคำสั่งของ ครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับนะครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ แนบท้ายเอกสารรายละเอียดแนบท้ายคำสั่งก็เป็นเอกสารนะเอกสารอันสุดท้ายคือหมายเลขแปดเลขคู่นั่นเองนะ ฉะนั้นตัวที่แนบท้ายคำสั่งนะก็จะประกอบไปด้วยเอกสารเลขคู่คือสอง สี่ หก แปดนะสอง สี่ หก แปดนะโดยคนที่ลงนามท้ายคำสั่งก็ประกอบไปด้วยประธานพิจารณาเลื่อนกับท่านนายกนะครับที่อนุมัติรายชื่อนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเมื่อท่านออกคำสั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่าลืมว่ามีบางแห่งที่ มีการเลื่อนขั้นไปแล้วอย่างเช่นคนที่ได้รับการพิจารณาหนึ่งเมษาเนี่ยมันก็จะมีผลพวงมาถึงหนึ่งตุลานะแม้หนึ่งตุลาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้รับการพิจารณาก็จริงแต่ว่า เงินที่เขาถูกดีดขึ้นในช่วงเมษาเนี่ยทำให้มีผลต่อตุลาด้วยนะท่านก็ต้องไปแก้ไขคำสั่งนะในช่วงนั้นๆที่มันเกิดขึ้นนะหรือ คนที่ได้รับการเลื่อนนะหนึ่งตุลาหกสามนะอีก ศูนย์จุดห้า ขั้นเนี่ยมันก็มีผลต่อมานั่นก็คือมีผลต่อ คำสั่งณหนึ่งเมษานะเมษาหกสี่เมื่อสักครู่ที่ท่านเลื่อนไปเห็นไหมฮะฉะนั้นแล้วอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับบุคคลคนนั้นที่ถูก แก้ เงินเดือนไปนะที่ถูกแก้ การเลื่อนขั้นออกไปเนี่ยมันก็จะมีผลย้อนหลังมาทั้งหมดเลยแม้นะแม้คนคนนั้นเนี่ยโอนย้ายไปก็แล้วแต่นะหรือโอนหรือย้ายไปตำแหน่งใหม่เราก็ต้องไปแก้ไขคำสั่งให้โอนคำสั่งรับโอนรวมทั้งหมดเลยนะอะไรก็แล้วแต่ฉะนั้นตัวนี้ในเรื่องของการแก้ไขคำสั่งเนี่ยมันจะอีกเยอะแยะมากมายที่อยู่ท้ายนะ แก้ไขคำสั่งที่อยู่ท้ายนะการออกคำสั่งเลื่อนขั้นโควิดเลื่อนโควิดนะเช่นการเลื่อนระดับขึ้นไปนะมันก็จะมีฐานเงินเดือนที่มันสูงขึ้นไปด้วยเช่นกัน นะครับ กรณีการโอนกรณีการเลื่อนเงินเดือนณหนึ่งเมษาเนี่ยมันถูก เลื่อนมันถูกโอนด้วยเงินเดิมหมดเลยฉะนั้นแล้วเมื่อมีการ เปลี่ยนแปลงเงินใหม่เงินมันจะถูกตามตัวเข้าไปเราไม่ต้องไปแก้ไขคำสั่ง นะรวมถึงถ้าเกิดว่าเขาโอนไปที่ใหม่เราก็ต้องแก้ไขคำสั่งตัวนี้แล้วก็ส่งไปให้กับปลายทางเขาออกคำสั่งเช่นกันนะครับนะฉะนั้นแล้วตัวนี้ก็อีกองค์ประกอบเยอะแยะมากมายสุดแล้วแต่ที่เคสมันจะเกิดขึ้นนะครับนะทำแก้ไขคำสั่งที่เกี่ยวข้องนะครับนะในกรณีที่มันเกิดขึ้นนะหลังจากที่คำสั่ง อของโควิดที่ได้รับนั้นออกไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเมื่อท่านแก้ไขคำสั่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะทำหนังสือส่งอำเภอและส่งจังหวัดนะโดยเฉพาะตัวที่ส่งไปที่จังหวัดเนี่ยอย่าลืมว่าเอกสารรายละเอียดที่ส่งเข้าไปในเอกสารการพิจารณานะเพื่อที่จะให้ทางจังหวัดได้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งตามหนังสือวเจ็ดห้าหนึ่งนั่นเองนะครับนะแล้วก็ไปแก้ไขในศูนย์ข้อมูลฐานข้อมูลบุคลากรท้องถิ่นแห่งชาติแล้วก็กปเจ็ดอีกเยอะแยะมากมายอันนี้คือองค์ประกอบนะสุดท้ายท้ายสุดนะในไฟล์ชุดนี้มันจะถึงลำดับการทำหนังสือส่งไปที่ท้องถิ่นจังหวัดนะฉะนั้นแล้วตัวไฟล์นี้เป็นไฟล์ Word นะเป็นไฟล์ Word เนี่ยผมจะลงหน้าเฟซมันลงไม่ได้นะผมจะลงหน้าเฟซมันลงไม่ได้ฉะนั้นแล้วผมจะลงในไฟล์กลุ่มนะ ผมจะลงลงในไฟล์กลุ่มเพื่อให้มันอยู่ในกลุ่มและสามารถโหลดได้อยู่ตลอดเวลานะฉะนั้นแล้วกลุ่มที่ผมจะลงนะเป็นกลุ่ม นะกลุ่มชื่อกลุ่มว่าเก็บไฟล์งานสวนสิงห์ศกเกษตรกรรมธรรมชาตินะครับนะให้ท่านไปโหลดดูที่กลุ่มนี้แล้วกันนะครับนะ นะให้อยู่ให้ท่านอยู่ในกลุ่มโหลดอยู่ในกลุ่มนี้แล้วกันนะเพราะว่า เวลาที่มันลงไฟล์แล้วมันจะติดอยู่ในในช่องของการโหลดไฟล์ได้ตลอดเวลานะแต่ไม่สามารถที่จะลงในหน้าเฟซได้นะเอางี้แล้วกันนะท่านก็ไปโหลดอยู่ด้านหน้าในกลุ่มเก็บไฟล์งานก็แล้วกันนะครับสำหรับไฟล์ตัวนี้นะครับก็โอเคนะส่วนไฟล์ที่จะทำต่อไปนะครับพอดีตอนแรกผมว่าจะทำไปรวมกันแต่บังเอิญว่าด้วยความที่เห็นท่านเร่งรีบนะเกรงว่าไม่ท่านไม่ทัน เกรงว่าไม่ทันส่วนบางแห่งก็กำลังจะเริ่มทำแล้วก็เลยต้องเอาไฟล์ตัวนี้ลงมาก่อน ไฟล์ต่อไปนะไฟล์ที่กำลังจะทำนั่นก็คือไฟล์คำนวณนะไฟล์คำนวณ ไฟล์คำนวณ ไฟล์คำนวณการตกเบิก ไฟล์คำนวณการตกเบิกนะ ไฟล์คำนวณได้เปอร์เซ็นต์นะอย่างเช่นของครูตัวเนี้ยนะเราก็จะลงไปสมมติได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ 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 ตัวเนี้ยนะครับมันก็จะดีดเงินให้อ่าสำหรับของครูนะแต่ใคร อ่าตัวนี้ก็เป็นไฟล์ที่ประยุกต์มาจากการเลื่อนเงินเดือนของครูก็เป็นเรื่องที่ปกติที่นักทรัพย์ท่านทราบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไฟล์เรื่องของการคำนวณของพนักงานจ้างเช่นกันนะ อ่าถ้าได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ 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 เนี่ยเงินมันก็จะดีดนะครับขึ้นเป็นอัตโนมัตินะครับ เงินมันก็จะดีดขึ้นอัตโนมัตินะเราก็สมมุติขึ้นมาว่าแต่ละคนจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะดีดขึ้นให้อัตโนมัตินะครับฉะนั้นแล้ว นะก็ ไอไฟล์ฉบับนี้เดี๋ยวขอทำในเรื่องของการตกเบิกพร้อมกับบันทึกนะครับเพราะว่ากำลังทำอยู่อย่างหนึ่งนั้นก็คือ ตัวที่จะเป็นคำนวณการตกเบิกแต่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับยังไม่แล้วเสร็จนะครับอ่านั่งทำกันเมื่อคืนนะนั่งทำเมื่อคืนว่าถ้าตกเบิกเท่านี้แล้วจะได้เท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวมันก็จะคำนวณให้อัตโนมัตินะครับ อืมมันก็จะคำนวณให้อัตโนมัติ อ่ามันก็จะคำนวณให้อัตโนมัติฉะนั้นแล้วก็คือกำลังทำไฟล์อยู่นะครับทำไฟล์อยู่นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ท่านที่จะโหลดสำหรับในเรื่องของไฟล์ลำดับขั้นตอนให้ท่านไปโหลดเอาที่ไฟล์ เก็บไฟล์งานสวนสิงห์ศกเกษตรกรรมธรรมชาติกันแล้วกันนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็เข้าไปกันแล้วกันแต่ก็หลายคนก็คงเข้าไปแล้วแหละเพราะว่ามีเพื่อนอยู่ในนั้นหลายพันคนอยู่แล้วนะครับก็คิดว่าคนที่ติดตามช่องทางในหน้าเฟซสวนสิงห์ศกก็คิดว่าน่าจะอยู่ในกลุ่มของเก็บไฟล์งานด้วยแหละผมคาดว่าอย่างนั้นนะครับฉะนั้นแล้วก็ ให้ท่านไปโหลดเอาที่ช่องทางนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปของลำดับขั้นตอนแต่ท่านท่านได้โหลดไฟล์งานไปดูแล้วท่านก็จะเห็นชัดเจนในเรื่องของลำดับที่มัน มีที่ไปที่มาอย่างไรนะครับก็ฝากไว้นะครับก็คือในเรื่องของ เอกสารนะเอกสารหนึ่งสามห้าเจ็ดที่ส่วนราชการนะครับส่วนราชการจะต้องส่งมานะครับนะสำหรับนักทรัพย์ก็ไม่ต้องไปคิดไปทำให้เขานะครับเนื่องจากว่าเราไม่รู้หรอกครับว่าเขามีเอกสารอะไรนะเราอยู่เฉยๆจนกว่าส่วนราชการเขาจะส่งมาให้เรานะครับนะหรือให้คำแนะนำนะให้คำแนะนำเราไม่สามารถที่จะไปไล่หาเก็บเอกสารให้เขาได้ส่วนราชการนะเขาต้องไปคุยกับลูกน้องของเขาเองนะว่ามีใครที่มีเอกสารใครไม่มีหลักฐานโดยปกติแล้วเนี่ยส่วนราชการเนี่ยเขารู้อยู่แล้วหัวหน้าส่วนเขารู้อยู่แล้วผอ.กองเขารู้อยู่แล้วว่าใครมีคำสั่งอะไรบ้างนะครับฉะนั้นแล้วไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะต้องไปไล่ตามเก็บว่านะอย่างนั้นอย่างนี้นะครับนะก็ พูดโดยรวมอย่างนี้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของส่วนราชการที่ต้องรับรองนะครับ นะรับรองเสร็จแล้วก็ส่งผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นจนมาถึงเรานะครับฉะนั้นแล้วก็องค์ประกอบในเรื่องของไฟล์งานก็จะประมาณนี้นะครับ นะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวนสิงห์โศกเกษตรกรรมธรรมชาตินะครับก็ เดี๋ยวลงไฟล์ให้ท่านโหลดอยู่ที่กลุ่มกันแล้วกันนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะลงไฟล์ตอนนี้เลยครับ